ใน EP นี้นะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องการต่อวงจรแบบอนุกรมหรือว่าแบบขนานนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีความสำคัญต่อการเซตระบบแรงดันของระบบโซล่านะครับถ้าพูดง่ายๆเลยนะว่าอนุกรมคืออะไรการต่อวงจรขนานคืออะไรเนี่ยพูดง่ายๆก็คืออนุกรมเนี่ยก็คือเอาบวกไปต่อลบส่วนขนานเนี่ยก็คือเอาลบต่อลบบวกต่อบวกซึ่งบางคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันเข้าใจยากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเรามีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่สัก3ก้อนนะครับเนาะเรามีแบตเตอรี่3ก้อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาตัวเลขให้ดูก่อนนะแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะยังไม่เข้าใจคำว่าวัตต์อาวหรือว่าแอมป์อาวนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังใน EP ถัดๆไปนะครับแบตเตอรี่1ก้อนเนี่ยแรงดัน 3.2 โวลต์นะครับเท่ากันหมดมีความจุเนี่ยอยู่ที่ 100 แอมป์อาวนะครับ voltage อยู่ที่ 3.2 โวลต์เนี่ยความหมายคือแบตเตอรี่ก้อนนั้นเนี่ยจะมีความจุอยู่ที่ 320 วัตต์อาวนะครับต่อ 1 ก้อนนะครับตัวเลขนี้อาจจะดูซับซ้อนนิดนึงแต่ว่าเรายังไม่ต้องเข้าใจอะไรมากนะสิ่งที่ผมจะให้ดูตัวแรกเนี่ยก็คือตัวของโวลต์นะครับสมมติว่าเรามีแบตเนี่ยเราวางบวกลบบวกลบอย่างนี้เราต่อสายลบเข้ากับบวกลบเข้ากับบวกแล้วเราเอาด้านลบด้านหนึ่งไปใช้ด้านบวกด้านหนึ่งไปใช้ต่อไฟขึ้นมา1ดวงนะครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าวงจรอนุกรมนะครับซึ่งวงจรอนุกรมเนี่ยเวลาเราต่ออนุกรมเนี่ยเราจะเอาโวลต์ไปบวกกันซึ่งก็คือ 3.2 บวกกัน3ครั้งนะครับก็คือ 9.6 โวลต์เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบนี้จะเป็นระบบ 9.6 โวลต์นะครับแต่ว่าตัว แอมป์อาวเนี่ยจะไม่เพิ่มอะไรก็คือ 9.6 โวลต์ 100 แอมป์อาววัตต์อาวเนี่ยไม่ว่าจะต่อขนานหรือต่ออนุกรมเราจะไปบวกกันทั้งหมดก็คือทั้งหมด 960 วัตต์อาวนะครับอันนี้คือการต่ออนุกรมเนาะอันนี้ผมอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับทีนี้เนี่ยมาดูการต่อขนานกันบ้างนะว่ามันเป็นยังไงซึ่งทุกอย่างเนี่ยผมใช้เป็นแบตก้อนเดิมเลยนะครับจะได้ไม่งงก็คือผมเรียงแบตเหมือนเดิมนะครับก็คือบวกลบเนาะบวกลบอย่างที่บอกนะครับคอนเซ็ปต์ก็คือบวกต่อบวกเนาะทั้งหมดแล้วเอาไปใช้กับอีกอันนึงคือลบต่อลบพอเราเอาบวกต่อบวกลบต่อลบเนี่ยถ้าเป็นการต่อขนานเนี่ยก็คือ voltage จะเท่าเดิมนะครับก็คือเท่ากับแบตเลยก็คือ 3.2 โวลต์เป็นระบบ 3.2 โวลต์นะครับแต่ว่าความแตกต่างของมันเนี่ยคือตัว แอมป์อาวนะครับซึ่ง แอมป์อาวเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 300 แอมป์อาวนะครับซึ่งหากเราคูณเอาโวลต์คูณ แอมป์อาวเนี่ยมันจะได้เท่ากับ 960 วัตต์อาวตัววัตต์อาวเนี่ยก็จะไม่แตกต่างกันนะไม่ว่าจะต่อขนานหรือว่าต่ออนุกรมเนาะวัตต์อาวก็จะเท่ากันความต่างจะเป็นเรื่องของ voltage กับ แอมป์อาวนะครับก็ประมาณนี้เนาะในการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยส่วนมากแล้วก็จะเป็นการต่อขนานอยู่แล้วนะครับการต่ออนุกรมหรือว่าการต่อขนานเนี่ยมันค่อนข้างจะสำคัญกับระบบโซล่านะฮะหรือว่าเป็นระบบพวกระบบจ่ายไฟนะอย่างเช่นแบตเตอรี่พวกเนี้ยนะครับอย่างเช่นเรามีแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตจะเป็นเคมีประเภทหนึ่งนะครับซึ่งจะมีแรงดันอยู่ที่ประมาณ 3.2 โวลต์นะครับเป็น nominal เนาะอันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายครั้งถัดๆไปนะว่ามันคือยังไงนะครับซึ่งแบตแต่ละเคมีเนี่ยก็จะมี voltage ที่ไม่เหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราต้องการจะต่อแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตเนี่ยให้จ่ายระบบไฟ 12 โวลต์ของเราเนี่ยหมายถึงเราต้องใช้แบตก้อนเนี่ยทั้งหมด 4 ก้อนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย4ก้อนเนี่ยแรงดันเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2.8 โวลต์ถูกไหมฮะโดยปกติแล้วเนี่ยแรงดันของตัวจ่ายไฟเนี่ยต้องสูงกว่าแรงดันของระบบนิดหนึ่งนะครับมันถึงจะจ่ายไฟแล้วทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้เนาะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นเราต้องการจะต่อแผงโซล่าเข้ากับระบบนะฮะซึ่งสมมุติว่าระบบเราเนี่ยออกแบบที่ระบบ 24 โวลต์แบตเตอรี่เนี่ยมีอยู่เป็นแบตเตอรี่ขนาด 24 โวลต์นะครับการที่เราจะให้แผงโซล่าเราเนี่ยสามารถชาร์จเข้าไปในระบบในแบตเตอรี่ 24 โวลต์ได้เนี่ย voltage ของโซล่าเนี่ยจะต้องสูงกว่าแบตนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดแผงเราแค่ 16 โวลต์เราก็ไม่สามารถที่จะชาร์จเข้าไปในระบบแบต 24 โวลต์ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาแผง 16 โวลต์เนี่ยมาต่ออนุกรม 2 แผงนะครับ เราถึงจะได้ voltage ที่สูงกว่าตัวแบต แล้วก็สามารถที่จะชาร์จแบตได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเอาไปใช้ในบทต่อๆไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามก็สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ